เป็นหยังคือบ่ถูสบู่ มาดา มาดา ถามก็บ่ปาก
เบบออกตอนนี้แล้ว
เย็นบ่ เย็นบ่ มาดา น้องมาดา บ่กิน
อาจจะพูดกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเบ็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงให้เจ๊
ล้างหน้านะ
ไปล้างหน้าไปลูบปากออกบ้อม แปรงเสร็จหรือยัง ล้างหน้า เอาเอามันน้ำเยี่ยงนะมาดา ไปช่วยหน้าไหม
สนามน้ำไอนะมะ
มันหล่อนไป เบิ่งดู มาแอบทำอะไรเนี่ยมาดาเนี่ย ทำอะไร ป้ามล้างมือตัวเนี่ย ล้างร้อนๆ ล้างออกให้มันเหมือด เก่งมาก เก่งมากเลย เอาแอบมาทำอะไรนี่
มัน
ทำอะไร
อ่ะ
แอบมาล้างมือเหรอ
อะไรนี่
ล้างให้สะอาดนะ
เจ
ถูถูถู หูออกหูออก แซ่บบ่มาดา กินอีหยังเนี่ย ไอติม ปาดขนมแหมคือมาหลายแท้ ลูกโป่งก็หลาย ให้กินน้ำเนี่ย
อืม
กินด้วยหน่อย แซ่บบ่
เอาตัวมาตอน
เก็บได้บ่ มันอยู่สูง มันสิตกเด้ มันสิตก มันสิตกมาดา เก็บบ่ได้ดอกมันอยู่สูง ปาดอิหยังนะมาดา ให้ให้พ่อกินน้ำเนี่ยเด้อเนี่ยมาม่าเนี่ยเด้อมาม่าสั่งหน่อย
บอ
กินนะกินนะ
อันนี้กินบ่เนี่ย
บอ
เปิดบ่เนี่ย
เอามาดา
เบ็ด
ฮะ
เบ็ด
กินไอติมกันกินไอติมเหมือนกัน
มาดา กินด้วยเนี่ย
จะเปิดหลายอันเลยพร้อมกัน
กินด้วยเนี่ย เอา
กินแม่ไอติมน่ะ
อีหลาสิเอาอีหยัง